พูดคุยในรายละเอียดกันว่าเราจะเดินเรื่องนี้ต่อไปยังไง ก่อนหน้านี้มีทางพูดคุยกับทางกรมโยธากับกรมปกครองร่วมกันนะครับทางกรมโยธาจะมีความกังวลเล็กน้อยว่าเขาได้มีการออกตัวกฎกระทรวงเรื่องของการปรับปรุงอาคารในปี 66 มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็กังวลว่าการต่ออายุไปพูดคุยกับทางภาคเอกชนนะครับว่า หากจะใช้ตัวนั้นเป็นตัวตั้งเนี่ยยังมีข้อจำกัดข้อติดขัดยังไง แล้วในฝั่งราชการเราจะได้เตรียมความพร้อมเพราะว่าในเชิงนโยบายเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้ก็ยังเป็นธุรกิจโรงแรมที่ยังติดขัดอยู่ ที่ผ่านมาการผ่อนปลนกฎกระทรวงทางราชการเราก็จะได้ดำเนินการได้ถูกว่าจะทำยังไงให้กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่สามารถจะชี้แจงก่อนนะครับ วันนี้มีใครเข้าร่วมบ้างครับ
นะคะจะประกอบด้วยผู้แทนของกรมการปกครองค่ะนายสานุพัฒน์เด่นธรรมผู้อำนวยการส่วนปรีสุเมตตราค่ะนายกสมาคม ค่ะวัดอุดมนิยมนายกสมาคมค่ะ สมาคมผู้ประกอบการที่พัฒนาเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการขยายกฎกระทรวงในครั้งนี้ค่ะที่มีการประชุมค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สีด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่วันนี้เนี่ย ก็คิดว่าจะเป็นโอกาสในการ
ขอต่ออายุนะครับพรบปี59นะครับ ทั้ง4ฉบับเนี่ย ผมคิดว่า ทางหน่วยงานราชการกับทางเศรษฐกิจของประเทศไทยยังไปต่อได้ทั้งในช่วงโควิดหลังโควิดแล้วก็ก่อนโควิดด้วยนะครับ กว่าภาคเทคโนโลยีหรือภาคอื่นๆจะโตขึ้นมาแทรกทันได้นะครับการ